ขอจน ต้องจากจรบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้าอยู่เมืองสวรรค์
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขูสุขคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าคนเก่าคนเดิมแล้วจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องมากินข้าวเด็กนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้สาวน้อยฮะก็เลิกงานจ้าพี่น้อง อันนี้สาวน้อยสิมากินมาม่ายี่ห้อโอเคพี่น้องแล้วก็ ขนมปังพิซซ่าแล้วก็มีกล้วยอีกลูกนึง <laughs> กินหลายพี่น้องเป็นคนกินหลาย ผู้ใดยังท่านกินข้าวกินน้ำ มาเด้อจ้าพี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอยู่ต่างประเทศในตอนนี้ ฮักก็ตื่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ สาวน้อยก็บ่รู้คือกันเนาะมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันจ้ากินมาม่าพี่น้องมื้อนี้ คิดหิวอยากกินมาม่านี่มาม่ายี่ห้อโอเคพี่น้องใส่ไส้กรอก หนังกรอบพี่น้องไส้กรอกหนังกรอบลวกใส่ มากินแซ่บๆนำกันจ้า เข้ามาให้กำลังใจสาวน้อยได้เด้อจ้าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ที่เข้ามาติดตามสาวน้อยใหม่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เข้ามาด้วย ใจเนาะ ฮักแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามา เบิ่งคลิป สาวน้อย ให้จบแล้วจังกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะมันจังสิอยู่นำกันโดนๆยาวๆเนาะฮักแพงกันยาวๆเป็นกำลังใจให้กัน ตลอดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเบิ่งสัก 2-3 นาทีจังกดติดตามก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสาวน้อย สัญญาเนาะพี่น้องสาวน้อยสิกลับไปหาทุกคนเลยสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ขอให้มา กดติดตามสาวน้อยด้วยใจเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดเลย สักพักหนึ่ง ซับมันก็สิหลุดเด้พี่น้อง ต้องเบิ่งสัก 2-3 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีความจริงใจต่อกันพี่น้อง เฮาจังได้ฮักแพงกันอยู่นำกันไปโดนๆพี่น้อง ยาวๆเลยนี่พี่น้องเห็นบ่ มาม่ายี่ห้อโอเคพี่น้องใส่กับไส้กรอกหนังกรอบพี่น้อง สาวน้อยลวกใส่เข้าไป นี่จ้า ผักพี่น้อง ผักกับ เฮ็ด YouTube มาสิฮอดปีแล้วเด้พี่น้อง แต่ Subscribe จักมันเป็นหยังมันบ่ขึ้นบ่ลงพี่น้อง แบบมันขึ้นแบบ มันขึ้นอยู่มื้อแล้วมันก็ลง สาวน้อยก็บ่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะหยัง บ่ฮอด 500 จักเทื่อ บางทีก็ขึ้น 409 496 97 98 99 จั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ลง 92 93 จั่งซี้ แล้วมื้ออื่นก็ขึ้นอีก 497 98 แล้วก็ลงจั่งซี้นะ มันบ่ฮอด 500 จักเทื่อแหมพี่น้อง เฮ็ด YouTube มาสิฮอดปีเลย สาวน้อยเห็นช่องคนอื่นเขาอะพี่น้อง สิฮอดพันเลยพี่น้องเอ้ย แต่ช่องสาวน้อยมันบ่ขึ้นบ่ลง จักมันเป็นอีหยัง ขึ้นลงขึ้นลงอยู่จั่งซั้นล่ะ สาวน้อยก็งงคือกันพี่น้องเอ้ย ขอกำลังใจจากพี่น้องหน่อยเด้อ เข้ามาติดตามสาวน้อยหน่อยเด้อ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็เบิ่งคลิปให้สัก 2-3 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ จั่งกดติดตามเนาะ เฮาจะได้อยู่กันไปยาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กันไปดนๆ ให้กำลังใจกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีพี่น้องสาวน้อยก็สิบ่ประสบผลสำเร็จเด้พี่น้อง สาวน้อยอยากให้ครบพันไวๆ แล้วก็ถามว่าสาวน้อยเฮ็ด YouTube เพื่อหยังจั่งซี้นะ สาวน้อยก็อยากเฮ็ด YouTube เพื่อมีรายได้เสริมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวน้อยเฮ็ดงานก็เงินเดือนก็ประมาณหมื่นต้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเงิน เฮ็ดงานประมาณหมื่นต้นๆ ก็หาเงินก็เลี้ยงครอบครัวเนาะพี่น้อง ให้แม่แน่ ให้แม่สามีแน่จั่งซี้นะพี่น้อง แต่บัดค่านมลูกอีกเด้พี่น้อง บัดนี้มันหลายทางนะพี่น้อง แล้วสาวน้อยแบบก็อยากเฮ็ดช่อง YouTube เพื่อแบบมีรายได้เสริม ก็จะได้ซ่อยๆ กันไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินเดือนส่ำนี้ก็บัดค่ากินค่าอยู่อีกเด้ บัดนี้พี่น้อง เฮาอยู่บ้านเพิ่น เฮาก็ต้องซื้อกินแม่นบ่พี่น้อง ซื้อข้าวซื้อน้ำบ้าง ก็เลยอยากมีรายได้เสริมอะนะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวน้อยแหน่เด้อจ้า ให้สาวน้อยผ่านกฎไวๆ แหน่พี่น้อง ปีหนึ่งแล้วเด้ สิฮอดปีแล้วเนี่ย เดือนหน้านี่ก็ เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่ อีก 2 เดือนก็ครบปีแล้วเด้พี่น้อง คนติดตามยังบ่ฮอด <laughs> 500 เลยพี่น้องเอ้ย เอา บ่เว้าหยัง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ เอา กินข้าวแซ่บๆ กินมาม่าพี่น้อง ผักกับ แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บพี่น้อง เส้นที่หมดเลยพี่น้อง ห่อเลยพี่น้องห่อเลย สาวน้อยเป็นคนมักกินผักกินมาม่าเลยนะ แซ่บ กินต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง เหลือแต่ไส้กรอก แซ่บพี่น้อง มักกินผัก กินมาม่าแล้วกินปังพิซซ่าต่อพี่น้อง ปังพิซซ่า ของในห้างนี่แหละพี่น้อง คิดอยาก ปกติก็บ่ค่อยกินเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้มันคิดอยาก จ้ำเลยพี่น้องจ้ำ สาวน้อยมักกินจ้ำกับมายองเนส กินหลาย บ่ยันอ้วนดอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนอ้วนอยู่แล้ว มันเย็นเลยเนาะพี่น้องชีสมันก็สิบ่ค่อยยืด พอกินตอนร้อนๆนี่ชีสยืดคัก ถามว่ากินหมดบ่นี่หมด เพราะเป็นคนกินหลายอยู่แล้วพี่น้อง นี่จ้ำมายองเนส สุดยอด แซ่บ แซ่บอย่าบอกใครเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ไส้กรอกปูอัด ขนมปังพิซซ่า แซ่บๆ ยั่วๆ อิ่มแล้วพี่น้อง ตอนนี้กะสิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิได้ไปหาอาบน้ำแล้วก็นอน เพราะว่ามันเดิกแล้ว มื้ออื่นก็ต้องตื่นไปเฮ็ดงานอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไป ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีเด้อ